ไปครับ ให้มาแล้วดูหลุย Suarez รอพลิกแล้วลูกนี้หลุย Suarez รอพลิกแล้วกดด้วย power shot โอ้โหคุณผู้ชมหลุย Suarez ของจริงครับ แล้วดูลูกนี้เราดักบอลได้หลุย Suarez อยู่ไหนหลุย Suarez อยู่ไหนบอกให้เขาขึ้นไป ดูหลุย Suarez วิ่งทำทางหลุย Suarez วิ่งทำทางคุณผู้ชม first touch หลอกล่อ first touch หลอกล่อแล้วลอง power shot ลูกนี้นี่คือหลุย Suarez ครับคุณผู้ชมทางบ้าน กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้จุก็ได้มีโอกาสดีๆมารีวิวนักเตะนะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบนั่นก็คือหลุย Suarez นะครับปีนี้ก็คือปี Best Legend นั่นเองนะครับหรือแปลเป็นไทยว่าตำนานที่ดีที่สุดอ่ะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับดูสิดูโมเดลดิอย่างเหมือนนะครับเดี๋ยวจูพาไปดูค่าพลังกันหน่อยดีกว่าว่าจะน่าเล่นสักแค่ไหน และนี่ก็คือค่าพลังของหลุย Suarez ปี Best Legend นั่นเองคุณผู้ชมครับ Best Legend บวก5นะครับ FP 28ส่วนสูง182หนัก86กิโลกรัมรูปร่างเป็นปกติพิเศษ ถนัด2เท้านี่คือความน่าเล่นของหลุย Suarez ปีนี้ นะครับผมว่าน่าเล่นมากนะครับมาดูเรื่องนิสัยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ power header แล้วก็เรื่องของการยิงไซก้อย นะครับส่วนโค้ชที่แนะนำให้ใส่ก็ เป็นปกติเลยโค้ชกองหน้ากระทิง นะครับแทรกซึมแล้วก็ first touch นะครับอาจจะช่วยในเรื่องของการแตะบอลจังหวะแรกได้ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของค่าพลังนะครับในเรื่องของความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับความเร็ว128 สปีดต้น125แต่สิ่งที่โดดเด่นเลยคือเรื่องของการจบสกอร์135นะครับการยืนตำแหน่งการหาช่อง135ก็น่าสนใจ นะครับเรื่องของพลังการยิง128ผมว่า อาจจะเบาไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวต้องลองไปลองเล่นดูก่อนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นะครับในส่วนของ เรื่องของการอ่านเกม117ผมแค่มองว่า มันอาจจะ ไม่ได้ตอบสนองในเรื่องของเกมลุกนะครับการอ่านเกมน้อยมันจะทำให้แบบจังหวะที่มันควรวิ่งเติมมันก็ไม่ทำอะไรประมาณนั้นนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของสมดุลนะครับน่าจะเป็นตัวที่ดื้อพอสมควรนะครับน่าจะถูๆไถๆไปได้ สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของความคล่องตัว124เอง แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจุจะพาไปดูแล้วกันว่าหลุยส์ Suarez ปีนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างไปชมกันครับ แล้วดูลูกนี้เราดักบอลได้หลุยส์ Suarez อยู่ไหนหลุยส์ Suarez อยู่ไหนบอกให้เขาขึ้นไป ดูหลุยส์ Suarez วิ่งทำทางหลุยส์ Suarez วิ่งทำทางคุณผู้ชม first touch หลอกล่อ first touch หลอกล่อแล้วลอง power shot ลูกนี้นี่คือหลุยส์ Suarez ครับคุณผู้ชมทางบ้าน แล้วดักบอลได้ลูกนี้หลุยส์ Suarez วิ่งทำทางดูการกระชากของหลุยส์ Suarez นึกถึงสมัย peak ๆแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้นี่คือหลุยส์ Suarez ครับคุณผู้ชม ไปเรื่อยๆครับเราเพลินๆชิวๆนะครับ แล้วออกมาริมเส้นริมใจแล้วให้มาที่หลุยส์ Suarez พลิกตัวจังหวะนี้หลุยส์ Suarez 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 พลิกหลอกล่อดูความคล่องดูความคล่องดูความคล่องให้กลับมาที่เมสซี่เมสซี่ให้กลับมาที่ Suarez Suarez ออกไปเล่นปีกเล็กน้อยแก้เหงา Suarez ออกไปเล่นปีกเล็กน้อยแก้เหงาแล้ว power shot ลูกนี้คือหลุยส์ Suarez หลุยส์ Suarez ครับคุณผู้ชม
Suarez จอก
อุ้ย
บอก
บอก
เจ๋ง
อุ้ย
ขาย ทิ้ง มี ค่า
อ่ะ มันไม่ใช่ทีมผมแล้วดูใครบอก Suarez กากวะมาดิใครบอก Suarez กากวะมาดิมึงมาดิกูขึ้นเลยบอก Suarez กากเหรอ บอก Suarez กากเหรอใครบอก Suarez กากคุณผู้ชมทางบ้านหลุยส์ Suarez ครับ นี่ไง ดี ดีครับแล้วให้มาลูกนี้หลุยส์ซัวดูดิดูดิใครจะเบียดลงอ่ะหลุยส์ Suarez อ่ะคุณผู้ชมทางบ้านนี่คือหลุยส์ Suarez บัลลงดอร์บวก5ชั่วโมง ใคร donate กระตุ้นในหลุยส์ Suarez วะ แม่ แล้วดูหลุยส์ Suarez มาอีกแล้วดูดิดูดิใครบอกหลุยส์ Suarez กากคุณผู้ชมนี่คือความกากจากที่ไหนล่ะยิงไซก้อยเข้าไปอ่ะคุณผู้ชม จุ๊บ หลุยเสือ นี่แน่ แล้วการการเด้น แล้วหลุย Suarez หาช่องหลุย Suarez หาช่องคุณผู้ชมดูการวิ่งช่องของหลุย Suarez และลูกนี้หลุดแน่นอนครับคุณผู้ชมทางบ้านหลุย Suarez ยิงด้วยซ้ายบอลโค้งๆเข้าไป จุ๊บมั่ว สวยงามครับไปครับ และลูกนี้หลุย Suarez ดูการพลิกและอ้อมดูการพลิกและอ้อมคุณผู้ชมโอ้โหพลิกและอ้อมพลิกและอ้อมแล้วดูเท้าซ้ายแม่ยายรักแต่ว่าไม่ยิงเท้าซ้ายกับยิงเท้าขวาไซก้อยเข้าไป จุ๊บมั่ว มาครับให้มาที่เมสซี่เมสซี่บอกว่า Suarez นายจัดการต่อหน่อย Suarez บอกเฮ้ยเมสซี่นายเอาไปแล้วลูกนี้หลุย Suarez โอ้โห ดูดิดูการ power shot ดิ จุ๊บมั่ว สวยครับดีครับเก่งมากครับลูกนี้แล้วให้มา Suarez Suarez บอกอองลีนายวิ่งไปอองลีบอก Suarez ฉันจะให้นายแล้วนะนายไปเอามาหน่อยนายไปเอามาหน่อยแล้วนายมีความดื้อแล้วนายก็ยิงเข้าไปนี่คือหลุย Suarez ที่มีความดื้อดึง ต้องเสริมอะไรไหมผมจะเอาแบ็คบวก8กลางรับอีกตัวพี่ว่ายาย่าตูเล่ก็เก่งแล้วถ้างบน้อยอ่ะ แล้วดูให้มาที่หลุย Suarez พลิกบอลลูกนี้ดู หลุย Suarez ไว้ ดู นี่คือหลุย Suarez จุ๊บมั่ว อ้าวมาแล้วลูกนี้หลุย Suarez ปั่นด้วยขวาคมๆคุณผู้ชมทางบ้าน นี่คือหลุย Suarez ครับ สวยครับลูกนี้เราจะทำการการ์เด้นเราจะทำการการ์เด้นแล้วลูกนี้ดึงหลอกล่อดึงหลอกล่อแล้วเห็นหลุย Suarez โอ้โห ดูความเป็นเมสซี่กับ Suarez ครับคุณผู้ชม นี่คือความเป็นเมสซี่กับหลุย Suarez ที่ระดับสองเท้า สวยครับดีมากครับลูกนี้แล้วดินโยให้มา Suarez ให้ไปดินโยให้มา Suarez ให้ไปให้ไปให้มาให้ไปให้มาหลุย Suarez หลุดเฉยแล้วก็ยิงลูกนี้แบบคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน จุ๊บวะ นี่แน่ สวยงามมาก ให้เข้ามายาย่ายาย่าบอก Suarez พลิกหน่อยแล้ว Suarez ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วครับ สวยครับ แล้วเห็นแล้วว่า Suarez วิ่งลองวัดดูครับคุณผู้ชมดูการเบียดการชนกับกองหลังแล้ว Suarez เอาชนะมาได้หลุย Suarez กดเสาแรกเข้าไป จุ๊บมั่ว ให้มา เข้ามา Suarez พลิก แล้วได้แล้ว Suarez แล้วหลุย Suarez กดด้วยขวา power shot ลูกนี้เข้าไปใครจะต้านทาน จุ๊บว่า ไปครับ มาฮะ มาครับแล้วอองลีให้กับหลุย Suarez ดูเบียดชนะกองหลังมาแล้ว Suarez จ่ายมาให้เพื่อนลูกนี้การส่งบอลก็สุดเฟี้ยวเหมือนกัน ไปครับ ให้มาแล้วดูหลุย Suarez รอพลิกแล้วลูกนี้หลุย Suarez รอพลิกแล้วกดด้วย power shot โอ้โหคุณผู้ชมหลุย Suarez ของจริงครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวหลุย Suarez ปี Best Legend นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เรามาพูดถึงข้อดีกันก่อน ข้อดีคือ1เลยเรื่องการจบสกอร์ คมมาก ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ ยิงคมมากนะครับใครดูไฮไลท์จบจะเห็นว่า ผมนั้นได้เอาหลุย Suarez power shot ไปหลายลูกอยู่พอสมควรนะครับซึ่ง มันจะดียังไงในการ power shot มันจะมากบเกลื่อนข้อเสียของหลุย Suarez ในเรื่องของพลังการยิงแล้วก็การยิงไกลนะครับเพราะฉะนั้นหลุย Suarez ปีนี้ข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลย1คือเรื่องของการยิงไกล พลังการยิง น้อยมากนะครับปั่นนี่เหมือนกับแบบโอ้ตดแมวอะนะครับปั่นแบบโอ้กระหลงโป้งอะพูดกันง่ายๆอะปั่นเบามาก นะครับแต่ถ้าเราเอาเรื่อง power shot เข้ามาช่วย จะเห็นได้ว่าหลุย Suarez ปีนี้ก็คือร่างทองตัวหนึ่งไม่ว่าจะ power shot ซ้าย power shot ขวาก็เป็นประตูไปซะหมดนะฮะอีกหนึ่งข้อดีคือเรื่องของสมดุลคุณผู้ชมครับสมดุลดีมาก ลูกเบียดลูกดื้อการเอาชนะกองหลังในการวิ่งเบียด1ต่อ1สามารถทำได้ดี นะครับนี่คือข้อดีส่วนข้อเสียที่เห็นหลักๆเลยคือช้าครับช้าอืดอืดมากอืดแบบอืดเลยอะ ด้วยเนื่องของการคล่องตัว124ผมเลยมองว่าหลุย Suarez ปีนี้มันอืดมันช้ามันกระหลงโป้งมัน นะครับแต่ว่าสิ่งที่มาทดแทนก็คือเรื่องของการจบสกอร์คืออย่าให้เขาได้ยิงอ่ะ อย่าให้เขาได้วิ่งเบียดกับกองหลังอ่ะคือไม่มีใครเอาลงนะครับสำหรับหลุย Suarez ปี Best Legend ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้JuJiJaทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ